ลองถม พี่ช้าง วันนี้มาทำอะไรกันคะเนี่ย ให้แม่โคมาทำอะไร ลองถม
ตักสาลายตักสาลายติดท่อติดก้นท่อ
ตักสาหร่ายที่ติดก้นท่อนะ แล้วเป็นไงอาต้นน้ำมันตันหรอ
ตันนะมันตันตะแกรง
ตะแกรงตะแกรงน้ำตันเนาะ
สาหร่ายมันตันตะแกรง
อ๋อสาหร่าย ดูดน้ำไม่ขึ้นก็เลยวันนี้เลยทำไมเอาแมคโครมา
อ่าก็เลย
ชาวบ้าน
ประชาคม
อ่า
เอ่อเรียกเรียกเอ่อเสียงตามสายให้ชาวบ้านมาช่วยกัน
เสียงตาม ให้ชาวบ้านมาช่วยกันก็มีรองถมด้วยนะ
ก็ได้ได้ความอนุเคราะห์จากอบตคมแมคโคร
อ๋อได้ความอนุเคราะห์จากอบตคมแม่โคแม่โคอบตคมนะคะวันนี้ นี่แม่โคของอบตคมนะคะ คมแมคโครบริการ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาช่วยตักสาหร่ายให้ในวันนี้ นี่
เครื่องดื่มคนไทย
แตนมาก็ตักเสร็จพอดีเลย
อ่าเออนี่นี่เครื่องดื่มเอ่อรองประธานสภาอบตรุ่งนภา
ฮะ อ่ามอบเครื่องดื่มมาให้ด้วย โอ้ร่วมด้วยช่วยกันเนอะเพื่อหมู่บ้านของเรานะบ้านกอแรดนะจะได้น้ำไหลได้ดีแล้วน้ำจะได้ไม่ท่วมด้วยท่วมกลางทุ่งอ่ะผู้ใหญ่เอี้ยงมาพอดีเลยผู้ใหญ่เอี้ยง โน่นโน่นผู้ใหญ่เอี้ยงก็มา เออเสร็จพอดีเลย เสร็จพอดีเลยผู้ใหญ่กำจรอยู่ฝั่งนู้น
ได้กินด้วยอ่า
เออขอบคุณมากๆเลยนะคะท่านรองกฤษณะน้อยหลวงชัย
กินด้วย